C G N T V.
บ้านในความคิดของคุณคืออะไร มีบ้านหลังหนึ่งที่ไม่เหมือนหลังไหนๆ แตกต่างจากบ้านทั่วๆไปที่คุณเคยรู้จัก เพราะเป็นบ้านที่ให้โอกาสคนที่ไม่เคยได้รับโอกาส เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยพระพร
จุดเริ่มต้นของบ้านหลังนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ อาจารย์แจ็คแอลมาตินมิชชันนารีชาวอเมริกันได้เข้าไปสอนภาษาอังกฤษในเรือนจำ ซึ่งแรกเริ่มก็ใช้ชื่อว่ามูลนิธิภารกิจเรือนจำคริสเตียน แต่ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นมูลนิธิบ้านพระพร ซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลผู้ต้องขังผู้พ้นโทษและเด็กๆจากเรือนจำ
เมื่อนักโทษพ้นโทษออกไปแล้ว มักมีแนวโน้มที่จะกระทำผิดซ้ำ สาเหตุหลักๆ คือ การไม่ได้รับโอกาสจากสังคม ไม่มีทางไป ไม่สามารถหางานทำได้ หรือแม้แต่บ้านที่เคยรู้จักก็ไม่ต้อนรับ จึงไม่สามารถกลับตัวได้
ครับผมอาจารย์สุนทรนะครับ สุนทรธารวงศ์ เอ่อ เป็นประธานมูลนิธิบ้านพระพร ซึ่ง ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะเรียกผมว่าอาจารย์พ่อ เมื่อผมเข้าไปในเรือนจำครั้งแรกกับอาจารย์แจ็คเนี่ย ผมเห็นคนใส่โซ่ตรวนแล้วก็เดินเสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง ผม ผมรู้สึกว่า กลัวแล้วก็ ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่เราก็เลยเริ่มนึกถึงอดีตของตัวเองด้วยเหมือนกัน ชีวิตของผมก็เป็นนักเที่ยวนักการพนัน ซึ่งครอบครัวก็ไม่ได้พอใจกับชีวิตของผม นั้นผมก็อยู่ในสภาพที่มุ่งกับการพนันจนกระทั่งเหมือนกับเป็นคนเสเพก็ว่าได้ จนกระทั่งได้รู้จักพี่น้องคริสเตียนที่เขามาเล่าเรื่องของพระเจ้า ทำให้จิตใจและชีวิตของผมเริ่มเปลี่ยนไป ผมเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิง แล้วก็ทางบ้านเนี่ยแปลกใจด้วยเหมือนกันว่าทำไมผมเปลี่ยนไปได้อย่างนั้น ถ้าพระเจ้าช่วยผมได้ พระเจ้าน่าจะช่วยเพื่อนพี่น้องที่เป็นผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำได้ด้วยเหมือนกัน ว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยที่เราได้เปลี่ยนแปลงแบบเนี้ย เพราะว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสด้วยความกล้าของคนคนนั้นน่ะ แล้วเราก็เลยได้รับโอกาสที่ดีและเปลี่ยนมาจนถึงวันนี้ได้ ฉะนั้น ผมยืนขึ้นต่อหน้าพวกเขาแล้วก็ยืนยันกับเขาว่าผมเข้ามาเพื่อจะให้โอกาสแก่พวกเขาจนกระทั่งหลายหลายคนเปลี่ยนไปหลายหลายคนเติบโตหลายหลายคนก็มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้า สิ่งที่ดีข้าพเจ้าควรทำแต่กลับไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่น่าจะทำแต่กลับไปทำเราได้เห็น งานเหล่านี้เกิดผลมากจนกระทั่งมูลนิธิบ้านพระพรได้ขยายงานไปยังจังหวัดต่างๆจนครอบคลุมไปถึงทั่วทุกภาคในประเทศไทย นั้นมูลนิธิบ้านพระพรก็เลยเป็นตัวแทนที่จะให้ความหวังแก่คนเหล่านี้และให้โอกาสแก่คนเหล่านี้โดยเปิดบ้านให้เขาเข้ามาอยู่อยู่ฟรีกินฟรีทั้งหมดนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยบ้านพระพรก็ยังให้ความช่วยเหลือแก่เยาวชน เนื่องจากว่ามีเยาวชนที่อยู่ตามสถานพินิจและศูนย์ฝึก บ้านพระพรก็ให้โอกาสอีกกลุ่มนี้ครับในการที่จะรับเยาวชนเหล่านี้เข้ามาอยู่ด้วยและเราก็เริ่มวางแผนในการพัฒนาการศึกษาแก่เขา แล้วก็ส่งเสริมให้เขามีทั้งการความรู้และก็ด้านอาชีพต่อมาเพื่อเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปและเรากล้าพูดได้ว่ามูลนิธิบ้านพระพรเป็นมูลนิธิเดียวในประเทศไทยที่เราทำงานการให้ความช่วยเหลือนักโทษแบบครบวงจร ฉะนั้นเมื่อคนเหล่านี้มีอาชีพมีการงานแล้วเนี่ยเราก็ส่งเขาออกไปอยู่ในสังคมหรือชุมชนหรือครอบครัวของเขาและเราก็ดูแลเขาต่อเนื่องนะครับ เราก็มีทีมติดตามเยี่ยมเยียนดูแลเขาฉะนั้นอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับบรรดานักโทษหรือผู้พ้นโทษไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพเรื่องการศึกษาเรื่องลูกๆของเขามูลนิธิบ้านพระพรให้ความช่วยเหลือแบบครบวงจรทั้งหมดเลย
เด็กๆในเรือนจำส่วนใหญ่เกิดจากผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ขณะถูกจับกุม เด็กจะอยู่กับแม่ได้ไม่เกินหนึ่งปี ซึ่งเมื่อครบกำหนดแล้วก็ต้องให้ญาติหรือครอบครัวมารับเด็กๆเหล่านี้ออกไปดูแล
ผมเองมีครอบครัวแล้วแล้วผมเป็นพ่อคนด้วยฉะนั้นเวลาผมไปเห็นภาพอย่างนั้นแล้วเนี่ยเด็กที่เติบโตขึ้นมาแล้วไม่มีพ่อแล้วก็อยู่กับแม่ที่เป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำทำให้เราเกิดความสงสารแล้วก็คิดว่ามีหนทางไหนไหมที่เราจะช่วยผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่และรวมถึงช่วยลูกของเขาที่ให้ เด็กเหล่านี้เนี่ยมีอนาคตที่ดีได้ เด็กเหล่านี้ที่เข้ามาอยู่เนี่ยเราพัฒนาการให้กับเขาแล้วก็ส่งเสียเขาเรียนหนังสือส่งไปโรงเรียน แต่ละเดือนเราก็พาเขากลับไปเยี่ยมแม่ของเขา ซึ่งทางภาครัฐบาลและทางเรือนจำก็เห็นว่ามูลนิธิบ้านพระพรให้ความช่วยเหลือและอุปการะเด็กอย่างมีประสิทธิภาพและก็มีคุณภาพมาก ก็เลยมีการส่งเด็กเข้ามามากขึ้นมากขึ้นเด็กพวกนี้เกิดมาเนี่ยสดใสมากนะครับ เขาบริสุทธิ์และสดใสมากแต่ว่าเนื่องจากว่าพ่อแม่เขาทำผิด ซึ่งเราก็เชื่อว่าลูกๆก็จะไม่ไม่ไม่เป็นแบบนั้นได้ถ้าเขาได้รับการสนับสนุนส่งเสริมและก็พัฒนาในทางที่ถูกต้องอันนั้นเป็นเหตุที่มูลนิธิบ้านพระพรก็พยายามจะดูแลเด็กเหล่านี้เหมือนครอบครัวของเราเพื่อเขาจะเติบโตอย่างมีคุณภาพและเป็นเด็กที่ดีต่อไป
มูลนิธิบ้านพระพรนะครับไม่เพียงแต่ให้โอกาส ผู้ต้องขังนะครับแต่เรายังสร้างโอกาสให้กับผู้ต้องขังเรามี ศูนย์ฝึกวิชาชีพให้นะครับใช้เวลาเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเพื่อจะปรับแล้วก็พัฒนา พอ หนึ่งถึงสาม เดือนผ่านไปเนี่ย เขาจะ ลงปฏิบัติใน การศึกษามากขึ้นอาชีพมากขึ้น
ครับสำหรับบ้านพระพรนี่ที่คนเขาบอกว่าล้างสมองเนี่ยผมบอกว่าคือใช่ครับ เพราะว่าตอนตอนที่เรามาน่ะเราเราไม่ไม่มีความคิดที่ดีเรามีอะไรแต่ในหัวเราที่ที่มันไม่ดีเขาก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วก็ล้างเราเพื่อใส่แต่สิ่งดีๆเข้าเข้าไปใหม่ครับ หลังจากที่ผมพ้นโทษออกมาเนี่ยผมมีแค่เสื้อผ้ามาชุดเดียวแล้วก็หนังสือแค่ปึ้งเดียว ก็ได้รับปัจจัยพื้นฐานเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างคำแนะนำจากทีมงานแล้วก็ ทุกๆอย่างเลยที่ที่ ที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะจะมีอยู่ตอนนี้ผมก็อาจารย์ก็ส่งให้เรียนต่อตอนนี้ก็จบปริญญาตรีสาขา Construction Management บริหารจัดการงานก่อสร้างนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่ ประทับใจกับมูลที่บ้านพระพรมากครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆเลย ถ้าตอนนี้ผมไม่ได้ตัดสินใจมาบ้านพระพรผมคิดว่า ผมคงนั่งอยู่ในเรือนจำเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็จุดจบก็เหมือนเดิมครับ
ตอนนั้นคือพี่ทำงานกลางคืนใช่ไหมคะแล้วก็ไปคบกับคนต่างชาติก็ตั้งครรภ์มาอย่างเงี้ยช่วงตั้งครรภ์พี่ก็ติดยาเสพติดหนักมากอย่างเงี้ยพอหนึ่งปีแล้วทางเรือนจำ จะต้องส่งลูกเราออกมาแล้วตอนนั้นพี่ก็สอบถาม เพื่อนที่เป็นแม่ลูกอ่อนด้วยกันอะไรเงี้ยจน รู้ว่ามีมูลนิธิบ้านพรนี่ได้ให้การช่วยเหลือลูกติดผู้ต้องขังอยู่พี่ก็เลย ตัดสินใจส่งลูกมาที่นี่ค่ะ ทุกๆเดือนหรือสองเดือนเงี้ยก็จะพาลูกเข้าไป เยี่ยมเยียนที่ในเรือนจำครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเราเห็นเจ้าหน้าที่ ของมูลนิธิเนี่ยอุ้มลูกเราเข้าไปหาเราด้วยแล้วลูกเรามีสุขภาพหน้าตา ยิ้มแย้มดี เราก็ รู้สึกดีค่ะ
ผมไม่เคยเชื่อว่า ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ผมไม่เคยเชื่อว่าผมจะมีที่อยู่จริงๆพอวันหนึ่งผมได้รับการพ้นโทษมาผมยืนเคว้งอยู่หน้าเรือนจำผมไม่รู้ว่าผมจะไปทางไหนผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรผมสับสนกับตัวเองมากในช่วงเวลานั้นและมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อแก้วเขาอยู่ข้างๆผมเขาบอกเป็ดทำไมไม่โทรไปบ้านพระพรล่ะ ทำไมถึงไม่ติดต่อไปล่ะ ผมเลยตัดสินใจโอเค ลองโทรมา แต่สิ่งที่ผมได้รับก็คือ คำถามที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลยตลอดระยะเวลาที่ผม โดนจับและปล่อยตัวออกมา เป็นคำถามสั้นๆง่ายๆครับ กินข้าวหรือยัง มันทำให้ผมรู้สึกว่ามัน ตื้นตันครับแล้วก็ เป็นความประทับใจส่วนตัวเลย ที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เข้าไปอบรมเราแล้วเขาถามคำถามนี้กับเรา ผมก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่บ้านพระพร มูลนิธิบอกว่ามูลนิธิจะไปรับผมที่หน้าเรือนจำเลย ให้ผมรออยู่ที่นั่น ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเริ่มมีความหวังขึ้นมาเมื่อผมเข้ามาอยู่ในมูลนิธินี้ สิ่งที่ผมเห็นเลยในมูลนิธินี้คือความรัก ความอบอุ่น ผมเข้ามาเด็กวัยรุ่นซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนเลยก็ยกมือไหว้พี่สวัสดีครับคนนู้นเดินมาพี่สวัสดีครับเอานะสู้ๆนะเป็นกำลังใจนะทุกคนเดินเข้ามา ให้กำลังใจเรา มายินดีกับเรา สิ่งที่ผมได้จากบ้านหลังนี้เลยคือความอบอุ่น ตอนที่ผมอยู่ในเรือนจำผมเคยคิดเสมอว่า บ้านพระพรก็คงไม่ต่างอะไรจากสถานสงเคราะห์ทั่วไป คือ ให้ที่กิน ให้ที่อยู่เรา เสร็จปุ๊บพอเราได้งานทำแล้วก็คงส่งเราออกไป สู่สังคมแต่ผมไม่เคยคิดเลยว่าบ้านพระพรจะเป็นครอบครัว แล้วมันทำให้ผมรักบ้านหลังนี้
งานของบ้านพระพรเป็นงานที่เรากล้าพูดได้ว่าเป็นงานที่ให้ความช่วยเหลือและก็ส่งเสริมให้สังคมนี้มีความมั่นคงมาก ฉะนั้นงานของมูลนิธิบ้านพระพรในแต่ละงานเนี่ยที่เราทำกับกลุ่มคนแต่ละกลุ่มล้วนเป็นประโยชน์ที่ไปสร้างสังคมและชีวิตของคนทั้งสิ้นเลยครับ
มูลนิธิบ้านพระพรหลังนี้นะคะได้ให้ชีวิตใหม่แก่พี่ค่ะซึ่งแม้แต่ญาติพี่น้องหรือคนอื่นยังไม่ให้โอกาสเราขนาดนี้เลยถ้าไม่มีที่นี่ที่ ให้โอกาสพี่พี่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงค่ะ ก็ ขอบคุณมูลนิธิบ้านพระพรค่ะที่ ทำให้พี่มีวันนี้
เขาเห็น ว่าเรามีความสามารถเขามองข้ามเรื่องเรื่องเคยต้องโทษเขามองข้ามเรื่องรอยสัก เขามองข้ามเรื่องสิ่งที่เคยทำมาก่อนเนี่ยผมขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ให้เครดิตบ้านพระพร มากเลยเพราะว่าเขา หยิบ หยิบคนคนหนึ่งที่ใช้การไม่ได้เลยครับแล้วก็เขาก็ สร้างขึ้นมาจนตอนนี้เป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วก็ สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ครับ
คนเราทุกคนมีแค่ชีวิตเดียวครับ และชีวิตของคุณจะเดินไปทางไหน ที่มูลนิธิบ้านพระพร ไม่จำเป็นต้อง เป็นคนที่เป็นคริสเตียน ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเชื่อในพระเจ้า ถ้าคุณอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่จริงๆมาหาเราครับ มาใช้ชีวิต การเป็นพี่น้องมาใช้ชีวิต ที่เราจะมีความรักให้กัน ปกป้องกันดูแลกันเสริมสร้างซึ่งกันและกัน บ้านหลังนี้ครับ มูลนิธิบ้านพระพร รอทุกคนอยู่ครับ
และที่นี่คือบ้านที่ให้ความผิดพลาดในอดีตเป็นเพียงบทเรียนของชีวิต ร่วมกันสร้างปัจจุบันและอนาคตใหม่ บ้านที่เต็มไปด้วยการให้โอกาส เพราะที่นี่คือ บ้านพระพร